สวัสดีครับ ดีวันนี้จะมา นำเสนอนะครับรถ TOYOTA YARIS นะครับ ตัว 1.2 TRD Sportivo ปี 2016 นะครับ อันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไมล์เลขไมล์แท้นะครับ 110,000 โลเศษๆนะครับ นี่รถไม่เคยติดแก๊สนะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุ อันนี้เป็นสี เหลืองเดิมจากโรงงานเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆรถก่อนนะครับ คือตัวนี้เป็น TRD นะครับ ก็คือจะแตกต่างจากตัว Yaris ทั่วๆไป นิดหนึ่งนะครับ จะพาเดินดูรอบๆรถก่อนนะ นี่ครับสีเหลือง สวยเลยนะครับ ตัว TRD สีเหลืองนี้ก็ผลิตมาจากโรงงานแค่ไม่กี่คันนะครับ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจก็ประมาณหลักร้อยคันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่คือตัว TRD เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ก็คือตัวนี้จะได้ไฟ โปรเจคเตอร์มาจากโรงงานนะครับ แล้วก็จะมี ตัวนี้ตัวสเกิร์ตที่ติดกับชายกันชนอันนี้ก็คือจะเป็น ตัวตกแต่งเพิ่ม ของ TRD เหมือนกัน แล้วก็มีไฟตัวนี้นะครับ ไฟวิ่งกลางวัน คือถ้าเป็นตัวปกติก็จะไม่มีตัวนี้นะครับ นี่ครับ โลโก้ TRD แล้วก็คือจะมีตัวนี้อีกครับ ก็คือที่ไม่เหมือนตัวทั่วไปคือจะมีตัวเขาเรียกว่าตัวอะไรครับพลาสติก ตัวนี้ก็คือจะ ติด ชายซุ้มล้อทั้ง4ล้อเลย คันนี้ล้อเดิมก็คือเป็นล้อของ TRD นะครับล้อ TRD มันจะเป็นล้อสีดำ สีดำ แล้วก็ตัดกับสีเงินแต่คันนี้จะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นล้อลาย5ก้านคู่แต่ก็เป็น15นิ้วเหมือนเดิม นี้ตัวรถก็ไม่ได้โหลดนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวสเกิร์ตของ TRD เลย ถ้า TRD ของแท้ก็จะมีตัวนี้นะครับ มี plate แล้วก็จะมีราวหลังคาที่เป็นของ TRD นะครับ ถัดมาด้านหลังก็จะเป็นตัวสเกิร์ตที่ชายกันชนท้ายนะครับ ตัว TRD นี่จะให้กล้องมองหลังมาด้วยนะครับ นี่นะ นี้เดี๋ยวจะพาไปดู ภายในรถนะครับ แผงประตูก็จะตกแต่งลายคล้ายๆลายเคปล่านะครับ สีเหลืองสีเดียวกับตัวรถเลย ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ แต่ตัว TRD นี้ก็คือจะได้เป็นกุญแจบิดสตาร์ทนะครับ จะยังไม่เป็น push start เพราะยาริสโฉมนี้ก็คือถ้าจะเป็น push start ก็คือมีเฉพาะตัว G ที่เป็นตัวท็อป แต่ตัว TRD ก็คือจะเป็นตัวเขาเรียกตัวตกแต่งพิเศษนะ นี้ก็พรม TRD จากโรงงานเหมือนกัน ในส่วนของเบาะนี้ก็คือจะเป็นเบาะหนังนะครับ <coughs> เบาะหนังทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ พาดูด้านหลัง วันนี้จะเป็นเบาะหนัง ตัวเบาะนี้คือจะเดิน ได้สีเหลืองนะครับ เดินตะเข็บคู่มาจากโรงงานเลย มีโลโก้ TRD ที่ ตัวพนักพิงเบาะนะครับ นี่เดี๋ยวพาไปดูด้านท้ายรถนะฮะ ด้านท้ายรถก็สะอาดเรียบร้อยครับ ตัวนี้มีถาดรองมาให้ด้วย แล้วก็อันนี้คือเป็นพรมเดิมติดรถพรมท้ายนะครับ นี่ครับนี่เป็น ยางอะไหล่ มีถุงเครื่องมือของเดิมติดมาด้วยครับ ของเดิมก็คืออยู่ในสภาพครบนะครับ อันนี้ก็คือจะพับ เบาะได้นะครับผม เนี่ยนะครับ เบาะก็คือจะพับได้อย่างเงี้ยนะครับพับได้ทั้งสองข้างนะครับซ้ายขวา พับลงไปอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิด ห้องเครื่องให้ดูนะครับ ลองสตาร์ทให้ดู ตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ 111,181 กิโลนะครับ นี้เป็นเลขไมล์แท้เลยนะครับ นี่นะครับ ห้องเครื่อง มีห้องเครื่องภายในก็สะอาดเรียบร้อยรถไม่มีอุบัติเหตุนะครับ คานโครงสร้างคืออยู่เหมือนเดิมนะครับผม รถคันนี้ก็ถ่ายของเหลวเรียบร้อยนะครับ เครื่องไม่มีเยิ้มนะครับเครื่องสะอาดเลย เดี๋ยว ให้ดูไฟ เนี่ย อันนี้จะมีไฟวิ่งกลางวันด้วยครับ เดี๋ยวผมเปิดประตูทุกบานนิดหนึ่งพอดีค่ำแล้วมองไม่ค่อยเห็น นี่นะครับ ตัวนี้คือจะเป็นจอ มีเล่นบลูทูธ USB วิทยุได้นะครับ แล้วก็มีกล้องถอยหลังในตัวนะครับ นี่ก็จะเป็นถุงลมคู่นะครับ แอร์แบ็กคู่ หน้านะครับ นี่นะครับ นี่ครับก็พามาดูคร่าวๆนะครับ ยาริสคันนี้ผมเปิดราคาขายอยู่ที่ 388,000 บาทนะครับ 388,000 บาท ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ติดต่อผมได้นะครับ ที่เบอร์ 0956205418 นะครับ ผมใหม่นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ เบอร์โทร 0956205418 นะครับ อันนี้บ้านผมตั้งอยู่ที่ถนนเส้น 24 นะครับ เป็นอยู่ที่โคราช ตรงนี้มันจะขึ้นอำเภอสูงเนินนะครับ ติดกับปักธงชัย ถนนเส้น 24 ก็จะเป็นถนนสาย สีคิ้วปักธงชัยนะครับ ถ้าสนใจก็เข้ามาดูรถตัวจริงได้หรือว่า โทรมาสอบถามรายละเอียดกับผมได้นะครับผม โอเคครับคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Yaris TRD Sportivo ปี 2016 นะครับผม โอเคครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ